เข้าเขตอุทยานแห่งชาติภูกระดึงแล้วนะครับ คุณยาย83 ปีขึ้นภูกระดึงไวๆบาดนี้ เดี๋ยวผมจะลองดูว่า 30 กว่ากิโลเนี่ยผมจะไหวถึง 5 เมตรไหม80 ปีขึ้นภูกระดึง
เป็นโลแล้วข้าวเดียวนึง
พี่ตายจักปี ถ้าเป็นสวก็ไม่ได้เสียอะไรนะ โอ้ย500 เมตรเป็นจักสิฮอดบ่ฮอดเด้อ ดูสิรถเต็มไปหมดเลย <laughs> เราก็พิชิต ซำแฮกจนได้ ในวัยเราก็ไม่ต้องอะไรมากเลยถึงแค่นี้ก็ยังได้อยู่นะ <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้านี้มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึง เดี๋ยวจะพาไป adventure แต่รู้ไหมว่าในช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูหนาวเนาะ ต้นเดือนพฤศจิกายนไม่ใช่สิต้นเดือนธันวาคม โอ้โห นักท่องเที่ยวที่มาปีนหรือขึ้นมาภูกระดึงเนี่ย ที่จะขึ้นไปภูกระดึงเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรถที่นักท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่ที่รถจอดอยู่ตรงเนี้ยขึ้นไปแล้วบางคนก็ขึ้นไปตั้งแต่วันศุกร์ไปแล้วแหละ ตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์วันนี้วันอาทิตย์ รถเยอะมากเลย รถไม่รู้ว่ากี่ร้อยคันน่ะ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศนะ รถเยอะมากรถเยอะจริงๆ รถที่นักท่องเที่ยวเอารถมาเองนะ ไม่รวมถึง ที่มากับรถโดยสารอุทยานแห่งชาติภูกระดึง วันนี้แดดนะ วันนี้แดด ภูกระดึงเนชั่นแนล นี่ signature ของเขา ที่ผาหล่มสัก ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ภูกระดึง สวัสดีครับ โอ้นักท่องเที่ยวเยอะเลยใช่ไหมช่วงนี้
จะลงเยอะค่ะวันนี้ค่ะ
จะวันนี้ลง
เป็นวันศุกร์วันเสาร์วันศุกร์
วันศุกร์
900กว่า
โอ้
เมื่อวานนี้800กว่า
900 กว่า โอ้ไม่น้อยเนาะวันนี้ล่ะ
ค่ะ เออค่ะ
วันนี้ประมาณเท่าไหร่วันนี้ขึ้น
ประมาณ น่าจะ200ได้ 200 300 ได้อยู่ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อก็ถือว่าไม่น้อยอะเนาะ ครับผม
ค่ะ
นี่ก็ซ้ายมือก็ทางขึ้นไปภูกระดึง นี่คนมีแก๊สครับ น้ำหนัก
ปกติรถติดแก๊สครับผมนี่คนติดแก๊สครับ
อันนี้คนติดแก๊สครับ ปาดคนมีแก๊สคนและคนมีไฟ
ถังหนึ่งก็ไม่หนักครับผมประมาณ
เท่าไหร่
30 กิโลครับ
โอ้60 กว่ากิโล มีความสุขไปด้วย นี่กับเสียงเพลงแล้วก็มีพัดลม
ได้ครับ
นี่คือหน่วยกล้าตายที่จะเดินทางไปก่อน
เราไม่ซ้ำเลย
ที่นี่
มีแต่ something
<laughs> เรากำลังเตรียมเดินทางที่จะขึ้นภูกระดึง เดี๋ยวติดตามนะครับว่าจะไปรอดหรือไม่รอด นี่ชำระบัตรก่อนขึ้นภูกระดึงนะครับ อย่างน้อยคนละ100 บาท
ซื้อข้างล่าง
วันนี้รวยเหรอ
ซื้อข้างล่างถูกข้างบนค่ะ
โอ้โหวันนี้รวย วันนี้รวย
วันนี้คือวันที่เราจะเป็นเศรษฐีนีคนใหม่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าขายไม่หมดก็แผงนี้แหละค่ะ เศรษฐีนีคนใหม่
<laughs> เอ้ยอยากจะเฮงๆปังๆด้วย เราเป็นกลุ่มสุดท้ายในวันนี้นะครับ ที่จะขึ้นภูกระดึง คอยดูว่าเราจะรอดหรือเราจะร่วง ใครๆเขาก็ขึ้นชิวๆดูสิคุณยายยังขึ้นเลย ทำไมเราจะขึ้นไม่ได้
เจ้าผู้ต้องว่าเลย
เดี๋ยวดูแรงบันดาลใจข้างหน้า
เจ้าผู้ต้องว่าเลย
แรงบันดาลใจที่อยู่ข้างหน้าแม้คุณยาย80 ปีแล้วยังขึ้นเลย ที่เราจะไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูกระดึง จากนี้ไปก็200 เมตรซำแฮก พักเข้าห้องน้ำได้ 700 เมตรถึงซำบอน ซำกกกอกซำก่อสร้าง พลานพลานแปร ซำกกว่า สุดเลย ศูนย์วังกวางที่พัก 3,500 เมตร ก็3 กิโลกว่าๆรวมแล้วก็อยู่ที่ 5 กิโลกว่า เราจะไปกับลูกหาบ แต่นี้ไม่ใช่ลูกหาบนะครับ คุณพ่อหาบ <laughs> สวัสดีครับ นี่คุณพ่อหาบ ตอนนี้เรามาถึงที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังจะเตรียม adventure ที่ ภูกระดึง ขอต้อนรับมวลมิตรสู่เส้นทางพิชิตภูกระดึง สูงจากระดับน้ำทะเล 1,288 เมตร ระยะทางอยู่ที่ 5,500 เมตร ใช้เวลาเดินทางโดยประมาณ 3-5 กิโลเอ้ย 3-5 ชั่วโมง แต่เราจะเดิน 8 ชั่วโมง <laughs> นี่ลูกๆกลุ่มนี้เนี่ยมืออาชีพจริงๆเลย พากันพร้อมมากเลย ใช่ไหมลูกโอ้โห พร้อมจริงๆ พร้อมมากเพียบทุกสิ่งทุกอย่าง
ครั้งแรกครับผมครั้งแรก
ครับ ใช่ไหมลูกมาจากไหนครับ
ครับมาจากขอนแก่นครับ
โอ้ มาแต่ไกลเลยมาจากขอนแก่น แต่หนุ่มสุดหล่อของขอนแก่นทั้งนั้นเลย
ดูได้ที่ไหนครับเนี่ย
<laughs>
ผมลงทะเบียนก่อนแล้วกัน
ก็เลยทำนั่นล่ะเมื่อกี้
ไอ้บัตรรถของผู้นี่ของภูกระดึง
ภูกระดึง
อันนี้ไม่ใช่
นี่ โอ้วันนี้ นักท่องเที่ยวจะปีนขึ้นภู200 กว่า
เมื่อวาน850
โอ้ เหรอ
915
เคยพีคถูกสุดเท่าไหร่ครับพีคสุดแบบ
ปีนี้2,000 กว่า
เหรอ 2,000 กว่าเลยช่วงไหนนี่2,000 กว่า
ตุลาครับ
โอ้23 ตุลา
13
โอ้13 ตุลาโอ้วันดีด้วยเนาะ วันหยุดยาวหยุด2,000 กว่าโอ้ย เจ้าหน้าที่เนี่ยเวียนเลยต้น <laughs> เวียนศีรษะเลยหัวจะปวดเลย ที่จะเตรียมขึ้นภูแล้วใช่ไหมลูก เนี่ยดูสิ เพราะฉะนั้นพี่น้องคนไหนที่ท้อนะครับที่ไม่กล้าขึ้นภู ดูตัวเล็กๆคนนี้ก็จะขึ้นเหมือนกัน แป๊ว ไปเลยเดินมาเร็วเดินมากับตาเร็วมาเร็วเดินมากับตาเร็ว
กับตา
ของแท้ ไม่ใช่พ่อหาบนะนี่คือลูกหาบ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงผืนป่าของมหาชนโปรดช่วยกันรักษา นี่ ปางกกข้า หลังแป 5,400 เมตร หลังแป 5.5 กิโลเมตรวังกวาง 9 กิโลเมตร เรารักภูกระดึง ใครไม่ได้เตรียม ไม้เท้ามาก็อยู่ที่นี่นะครับไม่ใช่ไม้พองลูกเสือนะครับ นี่ เราไปเป็นทีมเป็นคณะเราจะไม่เหนื่อย ถ้าเดินคนเดียวก็สบายสบาย แต่ถ้าเดินหลายคนถ้าเขาเดินช้าเราก็ไม่เหนื่อยแต่ถ้าเดินเร็วเราก็เหนื่อย นี่เพียงเริ่มต้นนะ เพียงเริ่มต้นเพิ่งสตาร์ท
ไม่ต้องกลัว มีเพื่อนมีอะไรอยู่
<laughs> โอ้โห
สู้ๆครับ
ทางขึ้นไป ดูสายตาถ้าเราดูในกล้องนะ ดูในมือถือเนี่ยมันจะไม่สูงนะ แต่ถ้าสถานการณ์จริงอ่ะ มันจะสูงขึ้นเป็นเท่าเลย อ้าวเริ่มจะหอบแล้วนะไม่ได้หิ้วแล้วนะ เริ่มจะหอบแล้วยังไม่ได้หิ้วเลยจะหอบแล้ว จะไปยัง ดูคนไหนที่คิดว่าตัวเองท้อ ในการขึ้นที่สูง ตอนนี้คุณตาและคุณยาย เดินมาแล้วกิโลครึ่งแล้วนะครับ ดูสิกิโลครึ่งแล้วนี่เนี่ยคุณยายเป็นสาวซ้ำน้อย
จับซ้ำหน่อย
ยายตอนนี้จักปีแล้ว20 เท่าไหร่แล้ว
80 ปีแล้ว80 ปีแล้ว
ป๊าด80 ปี
หย่อลงมาแล้วหย่อลงมา20 ปี
80 ปีขึ้นภูกระดึง
เป็นโลแล้วข้าวเดียวนึง
พี่ตาจักปี
ผม78 79
78ก็ขึ้นภูกระดึงมาได้กิโลกว่าเอาหอดหลังแปได้ตาเด้อ
ขึ้น
ยายเอาหอดหลังแปบ่
ลังแปรยัง
ฮอดซ้ำทางแหก
พูดแล้วหลังแปก็สุดพูดแล้ว
ฮอดซ้ำทางแหกหมดละ
อีกแค่ 4,000 กิโลโอ้ย4
จ้า
กิโลหนึ่ง
จ้า
ไป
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 มื้อแรงจักสิฮอดบ่
ฮอด
มือแรกเจอกัน
เองท้อขึ้นภูกระดึงไม่ได้ ดูคุณยายนะครับนี่ขึ้นมาแล้วกิโลกว่าๆแล้วจะถึง2 กิโลแล้วครับคุณยาย83 ปีคุณตา78 ปีคุณป้าจักปี อีป้า69โอ้เกือบสิ70 ปีพุ่นย่างขึ้นผู้ไวๆบัดนี้คุณยายนะแม่ สะอ่อนเด้ มาคุณยายมาโอ้83 ปีแม่คุณยาย83 ปีขึ้นภูกระดึงไวๆบัดนี้ เด้อ หาอีกแค่4 กิโลกว่าหนึ่งดอกยายเอ้ยมา คุณยายมาโอ้แน่นอนเลย
ที่เที่ยก็ขึ้นได้
นี่ละผมก็สิไปน้ำคุณยายนี่ละสบายใจ คุณยายนี่บ่เมื่อย ยายพักก็ได้หยุดน้ำ โอ้คุณยายเคยย่างอยู่สวนยางว่าซั่น ก็บ่สั้นดอกแต่ว่าเป็นปกติคุณยาย
เจ้ามีรถได้สบาย
โอ้ ไวๆเลยคุณยาย ยายขึ้นตั้งแต่เป็นสาว ย่างมาได้50 เมตรยายก็นั่งยิ้มเขาว่าต่อให้ว่าซั่นลูกหลานไปโลดยายต่อให้ว่าซั่นยายว่า หันเฮาเบิ่งอยู่กล้องนี่สิบ่สั้นนะครับแต่ว่าถ้าตัวจริงนี่มันสิสั้นจีดีขึ้นไปเลย
พูดแล้วซัก
พุ่นผู้แลน
บ่แล้วมันสิสั้น
อันนั้นสายไฟสายมันขึ้น
เปิด
โอ้ยเก่งจังเลย
ขึ้นทางผมไปฝั่งนี้นะ ลองดู
เดี๋ยวลองดู
เพชรกับบอมไปก่อนแล้วกับครู แต่ผมขอขึ้นฝั่งนี้นะ
โอ้โห สูงเอาการอยู่นะ
เปิดเพลงแบบชิลๆสบายๆ
เปิดโหลด
ระยะหนึ่งเราก็จะเห็น คุณพี่หาบ มากันกำลังมาออกกำลังกายอยู่บาคู่
ไม่ได้ออกกำลังกายครับพักหาบ
เอาเหรอโอ้ยผมนึกว่าจะมาออกกำลังกายที่บาคู่ ที่ไหนได้มาพักหาบ นี่ครับพี่หาบครับไม่ใช่ลูกหาบ
พักได้แต่หาบนะแต่พักใจพักไม่ได้
<laughs> ใช่ไหมพักใจพักไม่ได้ไปไหนเมื่อยวะ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเนาะมันเคยแล้วใช่ไหม
ครับผม
เยี่ยมมากเลยครับ ของแท้เป็นไงหนักบ่ลูก
หนักอยู่จ้า
หนักอยู่จ้า กี่กิโลเนี่ย
32ค่ะ
โอ้32กิโล
จ้า
โอ้อยากจะลองดูว่าจะหนักขนาดไหน
ลองค่ะ
มา
ลองได้ค่ะ
ให้ลองดูหน่อย
ค่ะ
ผมมาเจอนี่ลูกหาบตัวจริงลูกสาวด้วยนี่ เดี๋ยวผมจะลองดูว่า30กว่ากิโลเนี่ยผมจะไหวถึง5 เมตรไหม ลองสาธิตทองจันทร์ไม่สาธิตดู เอาทางนี้ดี
ใช่ค่ะ
ดูสิว่า โอ้ มันหนักอยู่นะ หนักเนาะ ทำไมพวกหนูเก่งจังเลยลูก ครับไปสัก10 เมตรได้ไหมนี่
ลองค่ะ
ไปเลย
<laughs> โอ้ย500 เมตรก็จักสิฮอดบ่ฮอดเด้อนี่ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเอาไปย่างน้ำกลนแล้วเจ้าอ่ะ
มาอย่างละคนนะ
ย่างน้ำกลนแล้วไป
แกลองว่า30 กิโลแกจะได้ไปกี่ร้อยเมตร
เลย
32ค่ะ
32 กิโลด้วยนะ
อันนี้ตาหาบ ปูหาบ วางตรงนี้ดีไหม
ดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมันจะตก แป๊บนึงนะคะ
ได้แล้ว
โอเค
ได้ไหมลูก โอ้โห ผมเดินมาแค่ กี่เมตรเนี่ย30 เมตร40 เมตร หนักมากเลย เฮ้ยเก่ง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  ใครที่ท้อชีวิตนะ หาบทีละเป็นกิโลถึงพักทีหนึ่ง ดูสิ จะ2 กิโลแล้ว ก็เศร้ามีแห้ง คุณหมอก็ดูแลคุณแม่ เสียดายแต่ว่าบ่ได้เอาปฐมพยาบาลแผนกปฐมพยาบาล ของ มี คุณลูกได้เป็นคุณหมอกับแม่เป็นลม ลูกก็ได้ดูแล นี่เยาวชนหนุ่มสาวเพิ่นบ่มีเมื่อย ย่างไป <laughs> พอมาฟังเสียงมาเมื่อยก็เมื่อยอยู่ค่ะ <laughs>
เปิดลำไยไหมเก๋เต้นน้องคนเลย
แกล้ง ทีมนี่ม่วนเป็นตาไน เสียดายแต่บ่เปิดหมอลำ เปิดแอนอรดีให้แน่นะบ่ซั่นก็ลำไยหำหายทองคำแน่นะ นี่ลูกหาบเขาก็มีความสุข มี power box เอ้ย power bank เปิดเพลง ชอบใครชอบเรา วันนี้ก็ชอบในแนว สตริงยุค 90 นี่ โอ้ จักกิโลพี่ยังไงนี่
แรกแล้วติดกล้องครับผม
โอ้ รวมแล้วจักกิโลก็ 70 กว่ากิโล เบิ้งบัดนี้ คุณพี่หาผู้นี้บัดนี้โอ้ น้ำครับน้ำน้ำน้ำโอ้เอาเป็นกำลังใจให้เด้อ เป็นกำลังใจให้นักสู้ นักสู้ภูทรแอนภูกระดึงนี่มันจะดีก็บันไดเบิ่งให้จังไดครับ
ครับผม
โอ้จะย่างง่ายก็นะบันไดจะอยู่ทางฝั่งขวาซ้ายมือผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งทางซ้ายมือมันจะเป็นบันได เนี่ยสังเกตไหมครับลูกหาบนี่ลูกหาบเพิ่นจะไม่เดินฝั่งทางที่เป็นบันได เขาบอกว่าฝั่งทางนู้นเป็นทางเรียบจะเดินง่ายกว่า แต่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เห็นบันไดก็จะขึ้นบันได โอ้ มีพัดลม ตามตัว ซัมอะไรพี่เบส ซัมกกข้า มาถึงปางกกข้าแล้ว ซัมแฮก ฮอดตีน นี่ซัมแฮกอีก200หลังแป 4,630 เมตรใกล้เข้ามาแล้ว เอา ซัมนี่กับพ่อเนาะ <laughs> ลูกหาบมากครับเนี่ยเดินด้วยกันอยู่ประมาณ 6-7 คน หุ่นขึ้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 นไปอย่างเดียวเลย ขึ้นขึ้นอย่างเดียวเลยช่วงนี้ ขึ้นขึ้นอย่างเดียว บางคนก็ เดินขึ้นไปซัมแฮก ซัมแฮกก็ไม่ธรรมดานะก็สมว่าซัมแฮกอะเสาแฮกแฮก เหนื่อยอะแฮกแฮกอะ เนี่ยลูกหาบเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ย คนละ70เกือบ80 กิโล เป็นซัมแฮกแล้วใช่ไหมครับพี่
ครับผมเหลืออีก100 กว่าเมตรครับ
โอ้ยเหลืออีก100 กว่าเมตรถึงซัมแฮกตรงที่เราจะแฮกแฮกจะหยุดแล้ว
ครับ
โอ้เก่งคักเนี่ย หาไม่ได้จักปีแล้วดิพี่
ครับ 40 กว่าปีแล้ว
โอ้ จนลูกเป็นสาวจนลูกได้ทำงานเนาะ
ครับ
อันเป็นเงินก็หลายแสนหลายล้านแล้ว
ว้ายบ่ได้หรอก
ได้ ไปต่อพูด
พี่หาน ซอยไอ้จัก3-4 กิโลเนี่ย
<laughs> ซอยไอ้จาก 3-4 กิโลเนี่ยพะนะ
เต็มแล้ว
ตั้งแต่น้องก็สิตายแล้วมันปะ
ผมบ่เคยหา60ผมบ่หาเพื่อนเนี่ย
<laughs> อันนี้เท่าไรกันนี่พี่
60 โลครับ
โอ้60
ผมว่าขึ้นเป็นนอนผมก็เลยเอาหลายโล
โอ้ เหงื่อเริ่ม ทลายออกมาแล้วครับเหงื่อ แล้วหนุนหลัง เป็นกำลังใจ เดินไม่ไหวลูกเขาก็ผลักเราไป <laughs> ชันนิดนึงนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าราบนะถ้าเราดูในมือถือหรือทีวีเนี่ย มันจะไม่ชันนะ แต่จริงๆอ่ะมันจะสูงชันเอาการอยู่นั่นเนี่ย คือและ ซำฮักโอ้ยไม่ใช่สิ จะถึงซำแฮกแล้ว มนุษย์แก๊สมาแล้วครับ เจอกันอยู่ข้างล่างเมื่อ2 โมงเช้าตอนนี้4 โมงถึงแล้วสุดยอดมากเลยมนุษย์มีไฟแต่เป็นแก๊ส โอ้โหเหงื่อแตก พลักๆและแล้วและแล้วแอนและแล้ว เราก็มาถึงซำแฮก ที่คนใฝ่ฝันเป็นส่วนใหญ่ โอ้โห นี่ซำแฮก และแล้ว เราก็พิชิต ซำแฮกจนได้ ในวัยเราก็ไม่ต้องอะไรมากเลยถึงแค่นี้ก็ยังได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ ก็ไม่ง่ายนะ ถ้าสุขภาพไม่ดีเนี่ยขึ้นไม่ได้เนี่ยแฮกซัมเนี่ย ซำแฮกเนี่ย โอ้โห
ลองแฮกๆเลย
<laughs> ล็อกแฮกๆเลย
ครับ
ก็จะมีเซเว่นโอ้ที่นี่เซเว่นเยอะเลย ร้านเซเว่นเขามาเปิดอยู่ข้างบนเนี่ยมีหลากหลาย <laughs> ออนเดอร์เตีย
ข้าวเดียวครับ
ว่าเมื่อยอยู่เลยเนาะ
เมื่อยครับตอนจากนี้ขึ้นมาเนี่ย จากปางโคคา
เนี่ย เมื่อยอยู่ มาถึงซำแฮก ในเวลา 9:30 เหงื่อแตกพลักๆเลย โอ้ซำแฮกเนี่ยไม่ธรรมดานะ ยิ่งจะถึงเนี่ยโอ้โหสูงมากเลยซำแฮกอะ มาถึงซำแฮกนี่จะมีเซเว่นเยอะเลยครับ มีของกินของใช้ อาหารเครื่องดื่ม ทุกร้าน เพียบเลยอยู่ที่นี่ เขาบอกว่ามาถึงซำแฮกถ้าไม่ได้กินแตงโมเฉาช่วยนมฉด <laughs> เฉาจ้วย เฉาก๊วยนมสดก็แสดงว่ามาไม่ถึงซำแฮกใช่ไหม
ค่ะ
เป็นไงช่วงนี้ นักท่องเที่ยวเยอะไหมลูก
กำลังมีค่ะ มีเรื่อยๆค่ะ
กำลังมีเนาะมีเรื่อยๆ ยินดีด้วยนะนี่แตงโมชิ้นละ
15
15 บาทน่าอร่อยอร่อย โอ้15 บาทไม่แพงนะ มาถึงซำแฮกก็เลยกินนมชมพู เย็นๆ ปากจะได้เป็นสีชมพูด้วย นมชมพู อร่อย โอ้ชื่นใจมากเลย นี่ เราก็พากัน มาส่งพี่โหน่งกับพี่จอยเป็นที่เรียบร้อย
ที่เหลือฝากด้วย
ถึงจุดหมาย
ถึงจุดหมาย
มาส่งถึงจุดหมาย
มาส่งถึงจุดหมายปลายทาง
เกียร์เป็นพ่อหอด
ถึงแล้วครับ ซำแฮก อีก 700 เมตรเราจะไปซำบอนแต่เรายอมถอนตัว ครับจากที่เราเดินทางจากจุดเริ่มต้นก็คืออยู่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูกระดึง เราขึ้นมาถึงซำแฮก ก็ใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง ก็ถือว่าเหนื่อยถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะ มันสูงอ่ะสูงชันก่อนจะถึงซำแฮกอะสูงชัน นะ ก็สำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้นะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ